สวัสดีครับ กลับมาพบกันในทุกวันใจต้องฟู วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องความรู้สึกผิด ที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครหวัง ลองฟังดูนะครับ บางทีคุณอาจได้ปลดล็อกบางอย่างในใจตัวเองก็ได้
ในโลกที่คนเก่งคนดังมักได้พื้นที่ในสายตา หลายคนเริ่มสงสัยว่า คนธรรมดาแบบเราจะมีวันสำเร็จได้จริงเหรอ คำตอบคือได้แน่นอน เพราะความสำเร็จไม่ใช่สิทธิพิเศษของคนเก่ง แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่ไม่หยุดเดิน 1. เก่งไม่เท่าขยันและเสมอต้นเสมอปลาย หลายคนไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่เขาคือคนที่ทำทุกวันจนเก่งเอง คุณไม่ต้องเร็วแค่ต้องไม่หยุด 2. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ความเก่งของเขาเส้นทางของเขา แต่คุณคนเดียวในโลกที่เดินบนเส้นทางของคุณเอง อย่าให้ความธรรมดาในวันนี้ ขโมยศรัทธาในตัวคุณไป 3. ธรรมดาจริงใจและสม่ำเสมอ นั่นแหละคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง
ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าคลิปนี้มีความหมายกับคุณ ฝากแชร์ให้ใครสักคนที่อาจกำลังรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทุกวันใจต้องฟูครับ